สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาเจอกับพิกุลนะคะ ใน EP ที่ 19 ของเรานะคะ EP นี้เราก็จะมาต่อตัวลายริมเสื้อของเรานะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการจบแถวที่ 3 นะคะ ของลายริมเสื้อนะคะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการซีบนหลักโซ่หลักที่ 3 นะคะ ดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ขึ้นโซ่3พันหัวเข็มนะคะ ทำพอ1คอนะคะ ลงตรงหลักโซ่3เมื่อกี้นะคะ แบบนี้นะคะ พอถึงหลักถัดไปเราจะทำพอ1คอ2หลักนะคะ1 2นะคะ พอถึงหลักที่3เราจะทำพอ1คอ ลง2ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ พอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วก็พอ1คออีก2หลักนะคะ เราจะเว้น2หลักนะคะ หลักที่3เราจะทำ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ พอหลักถัดไปเราทำพอ1คอ อีก2ครั้งนะคะ อีก2หลัก หลักที่3ทำพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ พอ1คอ2หลัก หลักที่3ทำพอ1คอ2ครั้ง เราจะเว้น2หลักนะคะ หลักที่3เราถึงจะทำพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ ถักแบบนี้วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่4นะคะ พอเรา F หลักสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ C บนหลักโซ่หลักที่3นะคะ ดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ เราก็ขึ้นโซ่3นะคะ เราจะ F ลงบนหลักนะคะ เราจะถักพอ1คอนะคะ ทั้งแถวเลยนะคะ ต่อไปจะไม่มีการเพิ่มหลักแล้วนะคะ เราก็จะถักพอ1คอ ไปทั้งแถวเลยนะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะ F ลงทุกหลักนะคะ วนไปจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะ EP ที่ 20 ของเรานะคะ